ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของหนังสือการ์ตูนฮีโร่นะฮะตอนที่ 3 เริ่มเลยเลยกันนะฮะเพราะว่าคลิปนี้มันจะมี 22 เล่มมั้งหรือ 20 กว่าเล่มเนี่ย ไม่เกิน 22 เล่มนี้จะเป็นของวิบูลย์กิจนะฮะเป็น special album หุ่นยักษ์ V5 ในเล่มก็น่าจะมีหุ่นยักษ์ V5 ทั้งเล่มอ้าว กลายเป็นมีภาพซุปเปอร์วันด้วย ผมก็เพิ่งเปิดดูเนี่ยนะฮะแล้วก็ โกโชกุน นี่ในเล่มก็จะเป็นอะไรการ์ตูนเรื่องหุ่นยักษ์ V5 เล่มนี้ไม่มีหน้าสีกลางนะฮะ แต่ก็จะมีหุ่นรบ จะมีข้อมูลอะไรพวกนี้ฮะ ใช่ข้อมูลเกี่ยวกับ หุ่นยักษ์ V5 แต่ด้านหลังก็จะเป็นการ์ตูนซันวันขั้น ภาพนี้น่าจะเป็น เด็กในยุคนั้นนะมีใครบ้างจำกันได้ไหมฮะ ดารารับเชิญหน้ากล้อง เล่มนี้นะสวย ผู้ที่อยู่นี้มีหน้าใบหน้าอยู่ที่นี้น่าอยากน่าควรจะมีเล่มนี้เก็บไว้นะฮะ แล้วก็หน้ากากเสือ ซันวันขั้น หุ่นยักษ์ V5 ปก เล่มที่2เป็น special album ของวิบูลย์กิจเหมือนกันแต่เป็นก็อดซิกมา เปิด ด้านในก็จะเป็นก็อดซิกมาแล้วก็ โกเลตัน เล่มนี้ผมเคยมีแล้วฮะ แล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ ก็อดซิกมาเล่มนี้คนชอบก็อดซิกมาควรจะมีไว้นะฮะ หน้ากากไม่มีนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็น โลโบ คอมโบบอย แล้วก็ซันวันคัน ก็อดซิกมา ปกท้ายก็ก็อดซิกมา ครับเล่มนี้ผมมีอีกเล่มหนึ่งแล้วไม่แน่ใจใครยัง ต่อไปเป็นอีกหัวหนึ่งของวิบูลย์กิจนะฮะทีวีแมกกาซีน ทีวีแมกกาซีนเล่มที่ชับ2ด้านในก็เป็นซุปเปอร์วัน แล้วก็โกไลออน ทีวีแมกกาซีนนะฮะไม่ระบุปี แล้วก็หน้ากากเสือ ด้านในเป็นการ์ตูนเรื่องหน้ากากเสือฮะ หน้ากากเสือ2เล่มนี้หน้าสีกลางไม่มีแล้วก็มีเรื่องหน้ากากแสงจันทร์ มีแต่หน้าสีรองปกจริงๆแล้วมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมไม่ทราบเดี๋ยวต้องดูจากเล่มต่อไป แล้วก็กันดั้ม แล้วก็ โกไลออน แล้วก็สอนวันคัน เรื่องนี้เรื่องอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน นะอันนี้ไม่ทราบจริงครับต่อไปเลยฮะทีวีแมกกาซีนฉบับที่3 ซุปเปอร์วัน หน้ากากเสือ หุ่นเหล็ก28ปีที่1ฉบับที่3ไม่ระบุปีนะฮะ แล้วก็ด้านในก็เป็นการ์ตูนเรื่อง น่าจะ เรื่องอะไรนะ ซุปเปอร์วันฮะ แล้วก็หน้าสีกลางก็ไม่มีเหมือนเดิมนะด้านหลังก็เป็นอุลตร้าแมน แล้วก็มีหน้ากากเสืออีก หน้าสีกลางไม่มีอีกแล้วนะฮะแล้วด้านในก็โกไลออน ปกหลังนะฮะ แล้วก็สามวันขั้น ซุปเปอร์วัน โดเมดอส ต่อไปเป็นอัลบั้มนะฮะอัลบั้มฉบับที่11น่าจะของวิบูลย์กิจหรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะแต่ว่าฉบับที่11นี้ยังไม่ระบุว่าเป็นของวิบูลย์กิจ ปกสกายไรเดอร์ ด้านในก็ เรื่องอะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้กันดั้ม เรื่องเดียวเมื่อกี้นะ ครับผมแล้วก็การ์ตูนด้านในก็รวมๆ ด้านในเป็นเรื่องสกายไรเดอร์ฮะ เล่มนี้หน้าสีกลางไม่มี ก็มีปกหลังเป็นอะตอม เจ้าหนูปรมาณู แล้วก็ ลืมชื่ออีเดียนอะไรเนี่ยแล้วก็ยาโมโต้ แล้วก็ สายลับ009ไซบอก เล่มต่อไปก็อัลบั้มเหมือนกันเป็นอัลบั้มฉบับที่10ซุปเปอร์วัน3ถุงมือฮะ3ประเภท ซุปเปอร์วันแล้วก็อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน80นะฮะ ปกก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นี้ ด้านในเป็นเรื่อง ซูเปอร์แม็กชีนอ๋อชีกอะไรเนี่ย เรียกผิด เรียก แล้วก็ จิกไม่ใช่ชีกจิกแล้วก็บาลาดิออส ปกหลังก็จะเป็น หุ่นเหล็ก28อุลตร้า80แล้วก็ ซุปเปอร์วันนะฮะ แล้วก็ปกอันนี้หุ่นอะไรไม่รู้เรื่อง ไวๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเวลาจะ เกินไป อันนี้วิบูลย์กิจอัลบั้มเหมือนกัน เนี่ยเริ่มตี ยี่ห้อวิบูลย์กิจแล้วนะฮะ เป็นฉบับที่13ด้านในก็อภินิหารกันดั้ม หน้ากากเสือ เรื่องนี้ผมก็ชอบนะจำชื่อเรื่องไม่ได้ที ไอ้หงองคงที่จะเป็นแบบคล้ายๆกับไซอิ๋วอะฮะ แล้วก็ด้านในภาพสีกลางไม่มีนะฮะ การ์ตูนด้านในเรื่องเล่มนี้ก็คือเรื่องหน้ากากเสือ แล้วก็ หุ่นยนต์ เหล็ก28 ก็ อันโดเมดอส สามสิงห์มากุมา ปะทะอันโดเมดอส ด้านหลังก็ V4 V3 Super One อัลบั้มแต่อันนี้ก็ไม่ตีวิบูลย์กิจแต่เป็นฉบับที่12เมื่อกี้ฉบับที่เท่าไหร่13อ๋อ ผมสับกันไป สับก็สับแล้วเลยฮะอันนี้ฉบับที่12หน้ากากเสือสบันคันแล้วก็โกโชกุน ด้านในการ์ตูนเรื่องขบวนการห้ามมนุษย์ไฟฟ้า พิมพ์ผิดนะขบวนการซันวันขั้น อันนี้ก็คือการพิมพ์ผิดของหนังสือ แล้วก็ พิมพ์ผิดทั้งเล่มเลย ขบวนการห้ามมนุษย์ไฟฟ้า หมดเลย จันด้านหลังเลยฮะ แล้วก็อ้าวข้างหลังเป็นขบวนการห้ามมนุษย์ไฟฟ้าจริงๆฮะ แต่ด้านหน้าอาจจะผิด แล้วก็ซุปเปอร์วัน แล้วก็ภาพสี โกเลออน ก็ ซุปเปอร์วันสีแดง ต่อไปเป็นออฟเซ็ตนะฮะของวิบูลย์กิจ ออฟเซ็ตวิบูลย์กิจ เล่ม16ด้านในก็ซุปเปอร์วัน ห้ามมนุษย์ไฟฟ้ากับซันวันขั้น ช่วงนั้นมันจะมาใกล้เคียงกันนะห้ามมนุษย์ไฟฟ้ากับซันวันขั้นนะผมก็ดูแต่จำไม่ได้อันไหนมาก่อนแต่ผมชอบห้ามมนุษย์ไฟฟ้ามากกว่า ปี24กันยาออฟเซ็ต หน้าสีกลางไม่มีในเล่มเกี่ยวกับ อันโดเมดอส ก็ซิกมา แล้วก็ซุปเปอร์วันเป็นรอบปกใน ก็คอมโบบอย ก็หน้ากากเสือ อันโดเมดอส ต่อไปเป็นส่วนของยุคทีวีไลน์เล่มใหญ่นะฮะทีวีไลน์เล่มใหญ่เล่มที่57ทีวีไลน์นี่ผมก็เคยได้มาเล่มเล็กเยอะเลย ประมวลภาพ9ใบแดง100รูป ถึงหรือเปล่าไม่รู้งั้นก็จำนวนหน้าสีก็ต้องเยอะ หน้าหนึ่งก็ตกประมาณ6 3 18 18รูป ก็ลองดูแล้วกันฮะ แต่เล่มนี้ไม่มีหน้าสีกลาง ในเรื่องเป็นเมกาโลแมนนะฮะในเล่มเป็นเรื่องเมกาโลแมน แสดงว่าหน้าสีกลางอาจจะถูกดึงไป6 3 18 1 2 3อ๋อน่าจะครบฮะเพราะว่าถ้าเกิดหน้าละ18รูป ประมาณนั้นนะฮะนี่มันมีทั้งหมด รวมปกหลังด้วยก็น่าจะครบ100รูป แต่หน้าสีกลางไม่มีฮะทีวีไลน์เล่มนี้เล่มที่57ต่อไปเป็นเล่มที่58เล่มนี้ผมขายไปแล้วเคยได้ ก็ด้านในก็จะเป็นโกไลออนแล้วก็รวมภาพไรเดอร์ต่างๆ ก็หน้ากากเสือ หน้าสีกลางไม่มีเช่นเคยครับผมไม่มั่นใจว่าแต่ผมว่า มันก็น่าจะไม่มีมาตั้งแต่ต้นนะฮะแต่มีหน้าสีกลางมีรองปกแน่นอนอยู่แล้วอันโดเมดอน ก็รวม พบกับทีวีไลน์เล่มหนึ่งฉบับพ็อกเก็ต เล่มนี้ก็จะไกลมันเข้าพ็อกเก็ตเล่มหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้ยังเป็นเล่มที่58อยู่ ทีวีไลน์ฉบับที่59เล่มนี้ผมก็ขายไปแล้วเคยมี ด้านในก็กันดั้มแล้วก็ ซันมันขั้นแล้วก็ก้าวไอ้มดแดง เล่มนี้ขายไปแล้วเคยมีฮะโกไลออนด้านในหน้ากลางไม่มี แล้วก็มีซุปเปอร์วันอยู่ด้านท้าย แล้วก็มี รวมยอดมนุษย์ แล้วก็ห้ามนุษย์ไฟฟ้า ปกหลังภาพนี้ก็เคยเห็นบ่อย ไอ้มดแดง ทีวีไลน์ฉบับที่ ไม่แน่ใจ แต่มันฉบับครบรอบปีที่6รวมยอดมนุษย์ โกไลออน แล้วก็หน้ากากแสงจันทร์ ก็ ไดโอสเยอร์หุ่นตัวนี้ ฉบับที่55ใช่ฮะเป็น55ทั้งนั้นแสดงว่าก่อนรุ่นเมื่อกี้ตอนแรกผมไม่ได้ดูข้างในจับเรียงผิด โอเคฮะแล้วก็ด้านในก็ รวมไปเรื่อยๆก็มีเกี่ยวกับซูเปอร์วันแล้วก็ปกด้านหลังก็ อุลตร้าแมน อะไรนะอุลตร้าแมนอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ออก แล้วก็ ปกหลังก็จะเป็นกันดั้ม แล้วก็ซันวันคัน แล้วก็อุลตร้าแมน80กับ เซเว่น อุลตร้าเซเว่น นี่ผมใช้ไม่มีขาตั้งกล้องนะผมใช้ไม้กันสั่นมาทำเพราะฉะนั้นมือจะไปโดนแล้วมันจะสั่นบางจุด นี่เป็นทีวีไลน์ฉบับที่52อ๋อแสดงว่าผมเรียงสับกัน52 53เอาไว้ข้างหลัง ก็เป็นรูปก้าวไอ้มดแดงนะฮะสวยๆภาพนี้เห็นบ่อย แล้วก็ซุปเปอร์วัน แล้วก็ก็ซิกมา ก็ซิกมาก็เป็นหุ่นที่ชอบอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันด้านในก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ อะตอม การ์ตูนเกี่ยวกับ หน้ากากเสือแล้วก็อุลตร้าแมน แล้วก็ผลเหล็ก28 5หุ่นไฟฟ้าหน้ากากเสือ12นาทีแล้ว แล้วก็ซุปเปอร์วัน โอ้ยังเหลืออีกหลายเล่มฮะรีบๆเลยแล้วกันครับ ทีวีไลน์เล่มที่53นะฮะ กระปกซุปเปอร์วันด้านในก็สกายเรเดอร์แล้วก็ V3 แล้วก็ V7 คอชั่นอุลตร้าคอชั่น ก็เหมือนกับเล่มเมื่อกี้นี่ฮะหน้าสีกลางไม่มีด้านหลังเป็นเมกาโลแมน แล้วก็ปกหลังก็ เล่มนี้จะมีแต่ไอ้มดแดงทั้งนั้นเลยฮะ ภาพประกอบเล่มนี้เนี่ยทั้งเล่มเลยน่าสนใจ53คนชอบไอ้มดแดง ไม่แน่ใจขายไปยัง แล้วก็นี่เล่มเด็ด สับผิด เป็นของ อภินิหารหุ่นยนต์ UFO เล่มที่1นะฮะของ Study ปกสวยๆเลยนะฮะแต่ว่าไม่มีด้านสีด้านใน ด้านในก็จะเป็นเรื่องพวกนี้เรื่อง เกนไดเซอร์ฮะ แล้วก็ ด้านสีรองปก ก็จะไม่มีจะพิมพ์สีเดียวแล้วก็ด้านหลังก็ไปถึงจะเป็นสีสี ภาพนี้ก็เคยเห็นละ ก็จะเป็นอภินิหารหุ่นยนต์ UFO ก็คือเกนไดเซอร์เนี่ยเล่ม2กระดาษหนังไก่ ก็ทั้งเรื่องฮะจนจบตอนแค่จบตอนแล้วด้านหลังก็เป็นสกายไรเดอร์สองเล่มนี้ก็น่าจะหายากพอสมควรนะฮะ ทั้งหมด2เล่มนี้ไปสู่ลูกค้าแล้วนะฮะไปสู่ลูกค้าหรือยังไม่รู้แต่ว่าไปที่พี่ที่เขาตัดต่อไป แล้วขายแล้วเล่มนี้ก็น่าจะขายแล้วไม่ใช่แน่ขายแล้วฮะจำได้ comic เล่ม1ก็มีซุปเปอร์วัน ปกซุปเปอร์วันฮะด้านในก็จะเป็นหน้ากากเสือ comic เล่ม1ด้านในการ์ตูนก็จะเป็นมีการทายรางวัล อุลตร้า80 comic เล่ม1หน้าสีกลางไม่มีนะฮะแล้วก็มีซุปเปอร์วันการ์ตูน ด้านหลังก็เป็นซุปเปอร์วัน แล้วก็ ก็ซิกมา แล้วก็ อุลตร้า แอนตี้ เอ็กตี้อ๋อ นี่ก็อุลตร้า80นั่นนะฮะเอ็กตี้ ทำให้งง แล้วก็หุ่นเหล็ก28ต่อไปเป็น comic อ๋อ comic ผมมีอีกเล่มหนึ่งเนี่ย มาเรียงสับกันละ โอเคไม่เป็นไร comic เล่ม4ก็จะเป็น ปกซุปเปอร์วันแล้วก็สีแดงตัดสินใจภาพตัดสินภาพระบายสี บุญชูเซโค ขอโทษนะครับที่อ่านออกเสียงชื่อไปก็คือพอดีอ่านตามนี่ ข้างในเป็นเรื่องหุ่นเหล็ก28หน้าสีกลาง มี อ๋อหน้าสีกลางเป็น สีฟ้าสีแดงแล้วก็หน้ากลางสวยมากฮะ9ก็สวยระดับหนึ่งฮะ แล้วก็ ยอดมนุษย์เอกตี้ ที่สู้กับเซเว่น ปกหลังก็แฟ้มการ์ตูน ภาพนี้ก็เคยเห็นบ่อย แล้วก็มนุษย์คอมพิวเตอร์ น่าจะเหลือ3เล่มสุดท้ายแล้ว เป็นแฟนตาสติกนะฮะ เป็นฉบับที่1ปี24ไม่แน่อันนี้ลูกค้าไม่ได้เอา ยังอยู่ที่ผมอยู่ กันดั้มอ๋อสวยๆเลยฮะ ภาพ แฟนตาสติกเล่ม1ปีสิงหาปี24ยุค24นี้ก็คือการ์ตูนน่าจะออกมาหลายหัวมากการ์ตูนในเรื่องในเล่มก็เป็น8ไอ้มดแดงตะลุยแหลก หน้าสีกลางไม่มีนะครับ อ๋อแต่มีข้อมูลอ๋ออันนี้น่าสนใจ อ๋อมีเกมด้วย แต่ผมไม่รู้แผ่นไหน แล้วก็มีกันดั้ม ข้อมูลไดมอส ไดโอจา อ๋อข้อมูลหุ่นยนต์ต่างๆด้านหลังก็เป็นอุลตร้าแมน ภาพสีด้านหลังก็เรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนจำชื่อไม่ได้ เจ้าหญิงอวกาศอ๋อ ผมจำเป็นไซอิ๋วอะตลอดเลยก็คือเรื่องเจ้าหญิงอวกาศ อ๋อ แล้วก็ นี่กัปตันฮาร์ดล็อก กัปตันเฮอร์ล็อก ก็ซุปเปอร์วัน หน้ากากเสือ ต่อไปเป็นแฟนตาสติกเล่ม3แฟนตาสติกเล่ม3 17 นาทีแล้ว ปก ไอ้มดแดงและซาวันขั้นนะฮะ ก้าวมดแดงและซาวันขั้น แล้วก็ด้านในก็เป็นรวมภาพ ฮีโร่ต่างๆ แล้วก็ ในเรื่องก็น่าจะมีหุ่นกันดั้มเกตไอ้มดแดงแล้วก็หน้ากากเสือ2หน้าสีกลางไม่มีอันนี้เกตไอ้มดแดงอ๋อ เกตไอ้มดแดงก็ สวยดีแล้วก็หน้ากากเสือ2ด้านในก็เป็นซานวันขั้นนะฮะ แล้วก็ ซานวันขั้นอีกแล้วก็ไอ้มดแดง ปกหลังก็น่าจะกันดั้มเล่มสุดท้ายเนี่ยนะฮะแฟนตาสติกฉบับต้อนรับปีใหม่ปี25เล่มที่4หุ่นประจันบานดักเลม นี่ก็เป็นข้อมูล ข้างในก็มีกันดั้มดักเลมแล้วก็ ดักแรมดักเลมเนี่ยแล้วก็หน้ากากเสือ2หน้าสีกลางไม่มี แล้วก็มีประกวดแล้วก็ภาพ น่าจะเรื่องอะไรไม่รู้ โดนันคาชิมุ ไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะเนี่ยไอหุ่นยนต์ตัวเนี้ย Combat Armor อะไรไม่รู้ ไอตัวนี้มันเคยเป็นของเล่นที่แถมสมัยก่อนนี่ เป็นหุ่นประกอบ แล้วก็ ไอซุปเปอร์วันปกหลังก็ดักเลม ครับผมจบแล้วสำหรับหนังสือการ์ตูน61 เล่มทำเป็น3คลิป